สวัสดีครับท่านผู้ชม Viteetai Variety เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม ผมณัฐพงศ์พร้อมจิตนะครับ
อาตมาพระอธิการสมศักดิ์ปัจโชโต เจ้าอาวาสวัดช่างปี่ ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
สวัสดีครับ ผมเกษมศักดิ์แสนโพธิ์ครับ อดีตผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาแสนโพธิ์ค่ะ
ครับกับผม
สวัสดีค่ะฉันนางรัศมีอัครวงศ์ชัยค่ะ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับผมนายเสากลวยทองสมาชิกอบตหมู่ 12ตำบลเงียบศรีครับผม
ท่านผู้ชมครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือปราสาทช่างปี่นะครับ ซึ่งอยู่ที่ บ้านช่างปี่ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มีประวัติ อันยาวนานของเพื่อให้มีความชัดเจนขึ้นที่ไปที่มาของตรงนี้นะเป็นอย่างไรครับ
สำหรับปราสาทบ้านช่างปี่แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่
ประมาณ
7 นะคะ ซึ่ง เขาเรียกว่าสถานแห่งนี้เป็นอโรคยาศาลนะคะ
น่าจะประมาณ
ซึ่ง ดิฉันเองก็ได้ทราบมาว่า ได้มีการ บูรณะนะคะ ครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2553 โดยสำนักศิลปากรที่ 12 นครราชสีมานะคะ ซึ่งในการบูรณะครั้งแรกได้ขุดเจอเทวรูปเป็นจำนวนมากนะคะ
เทวรูป
ซึ่งทางสำนักศิลปากรที่ 12 นครราชสีมา ได้แจ้งให้ทางราษฎรทราบว่าที่ขุดพบเจอนี้จะนำไปเก็บไว้ที่สำนักงานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งราษฎร ทราบดังนั้นก็ได้ ปรึกษาหารือกันว่าไม่ควรที่จะไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ขุดพบเจอนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านสักการะบูชานะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ยึดเหนี่ยวใจให้ชาวบ้านได้สักการะบูชานะคะ สิ่งนี้แหละที่ทำให้ ดิฉันนะถวายฎีกาต่อพระเทพนะคะ และ ได้มีคำสั่งจากสำนักพระราชวังนะคะว่าให้เก็บเทวรูปที่ขุดได้นี้เอาไว้ที่วัดบ้านช่างปี่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับวันนี้ผมได้มาที่ปราสาทช่างปี่เนี่ยนะผม ขอเรียนว่าผมเป็นอดีต ในอำเภอศรีขอรภูมิเมื่อปีพ.ศ. 2531นะผมก็มีกัลยาณมิตรท่านหนึ่งที่ท่านอาจารย์ เสากวยทองอันนี้ก็ขอ เชิญท่านอาจารย์เสาได้กรุณาเพิ่มเติม
ประวัติ คร่าวๆที่ผมพอทราบนะครับปราสาทนี้แต่ก่อนรกร้างว่างเปล่ามีแต่ต้นไม้เยอะแยะต้นไม้ปกคลุมหมดเลย ประชาชนในตำบลช่างปี่เลยปรึกษาหารือกันนะครับเลยแล้วก็ ทำเรื่อง ขอนะครับขอบูรณะเรียนจาก
ผมคิดว่า คนอำเภอช่างปี่คนอำเภอศรีขอรภูมิดำเนินการถูกต้องและที่ทูลเกล้าถวายฎีกาเพราะว่า ถ้าวัตถุโบราณเทวรูปที่ขุดได้ไปเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์จังหวัดสุรินทร์การเข้าดูเข้าชมก็จะเป็นเรื่องที่ยาก ปัจจุบันนี้ ได้เก็บไว้ที่วัดช่างปี่อย่างขอนมัสการถามพระอาจารย์ว่า ขณะนี้การเก็บรักษาเป็นอย่างไรครับ
ตอนนี้ก็ได้มีกรมศิลปากรมาขึ้นทะเบียน มาจัดทำทะเบียนแล้วก็ นับเป็นวัตถุเป็นชิ้นเก็บไว้ในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเก็บที่
ที่จังหวัด
จังหวัดที่
ไม่ได้ออกไปที่ศูนย์ของภาคอีสานนะที่โคราชไม่มีเนาะอยู่ที่
มีนะมีกระจายไปมีเหมือนกันไป
มีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็คงยังอยู่ใช่ไหมท่าน
คือ
อยู่ที่นี่
เฉพาะบางส่วนยังอยู่ที่นี่
ส่วนที่สำคัญมากก็คงจะไปอยู่ที่เขต
ใช่
แต่ทุกปีก็ ทำบวงสรวงทุกปีครับวันที่ 1 เมษายน
เอหมีเป็นผู้ทูลเกล้าถวายฎีกาต่อพระเทพ วิธีการอย่างไรในการถึงพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ
สำหรับเรื่องทูลเกล้าถวายฎีกานะคะ ดิฉันก็คิดว่าวัตถุโบราณนี้นะคะเทวรูปเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเป็นที่กราบสักการะบูชานะคะค่ะเวลาทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็เป็นความเชื่อถือนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะให้ไปเก็บไว้ที่สำนักงานพิพิธภัณฑ์จังหวัดสุรินทร์น่ะไม่ คือพูดง่ายๆคือไม่พร้อมที่จะเข้าไปกราบสักการะได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงคิดว่า คุยกับทางชาวบ้านว่าเราควรที่จะถวายฎีกานะคะต่อพระเทพนะคะดิฉันจึงได้ ทำหนังสือไปถึง กรมศิลปากรนั่นแหละค่ะค่ะก็ทำหนังสือถวายฎีกานะคะก็ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2554 นะเข้าไปทูลเกล้าถวายกับพระเทพที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะคะก็เข้าทูลเกล้าถวายท่านว่าดิฉันชื่อนางรัศมีได้ถวายฎีกาในเรื่องที่จะให้ เทวรูปที่ขุดได้นี้มาไว้ที่ บ้านช่างปี่ตำบลช่างปี่เพราะเป็นที่ กราบสักการะบูชาของชาวบ้านเพค่ะตอนนี้พระองค์ท่านว่าอ๋อต้องการที่จะเอาไว้ที่นี่ใช่ไหมใช่เพคะ พระองค์ท่านอ๋อค่ะ
เข้าใจ
ก็เข้าใจค่ะจากนั้นก็มีหนังสือจากสำนักพระราชวังนะคะอนุญาตให้เก็บไว้ที่วัดบ้านช่างปี่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่านแบบนี้ก็นับว่าเป็นความโชคดีของ ชาวสุรินทร์นั่น
เรียนถามนะคะว่าบริเวณที่ขุดพบ
เทวรูป
เทวรูปนี้อยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงบารายเนี่ย
ที่บารายนี่ใช่ไหม
ค่ะตรงนี้ค่ะ
อยู่ในนี้เลย
อยู่ในน้ำเลยเหรอ
ค่ะ
อื
อยู่เมื่อก่อนก็ไม่มีน้ำนะคะซึ่งที่วัดช่างปี่นะคะ
ม
ก็ได้ทำเดี๋ยวท่านก็ได้จะไปชมเห็นนะคะก็ทำเป็นมณฑปเก็บไว้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดไว้ด้วยค่ะ
ต่อไปเราจะเป็น ชมของจริงครับ ก็ขอความกรุณาท่านผู้ชมได้กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับลาท่านผู้ชมไปนะครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ